สวัสดีค่ะ นคร รัชพันธ์ค่ะ มาจากคริสตจักรบ้านแห่งพระพรสมุทรปราการค่ะ ก็ เดิมทีก็ พ่อแม่เนาะก็ นับถือ พุทธทุกคนค่ะ ก็มีการ ไปวัดทำบุญที่วัด ไหว้ผีปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครอบครัวก็ปานกลางค่ะ ตอนนั้นไม่มีปัญหาค่ะ ครอบครัวก็สุขสบายดีก็ ชีวิตก็เลยไม่มีปัญหาเรียบง่าย ตอนแรกมีเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะคะว่าเขาเป็น christian มีเพื่อนสมัยที่เรียนหนังสืออยู่ค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้ประกาศอะไรนะ ไม่ได้บอกเพียงแต่เขาบอกว่าเขานับถือคริสต์มีพระเยซูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาทำงานที่กรุงเทพค่ะ มีเพื่อนมาประกาศ แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจในพระเยซูคริสต์นะ เพราะว่ายังไม่เข้าใจอะไรมากมาย ก็ต่อมาก็สามีไม่สบาย ป่วยเป็นมะเร็งอะค่ะ ก็มีพี่น้องในหมู่บ้านมาประกาศข่าว เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ว่าพระเยซูคริสต์สามารถที่จะช่วยรักษาได้ มาประกาศรอบแล้วแฟนเขาก็ สนใจว่า พระเยซูคริสต์สามารถที่จะรักษาให้หายได้จริงหรือไม่ เขาก็ไปเชื่อในพระเยซูคริสต์ ก็ได้ชวน ไปร่วมนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรแห่งหนึ่งที่ สมุทรปราการนะคะ ตอนแรกก็ยังไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะว่าพระเยซูคริสต์มีจริงเหรอมีอะไรมากมายในส่วนตัวก็ จบนักธรรมตรีมาด้วย ก็เลยยังไม่ได้สนใจว่าพระเจ้าสามารถที่จะช่วยได้ไหม เพราะเรายังไม่เข้าใจในเรื่องของพระเยซูคริสต์เนาะว่าสามารถที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บหรือว่า ในขณะที่เราไม่สบายในขณะที่เรามีปัญหาใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้สนใจเท่าที่ควรที่ไปโบสถ์ไปนมัสการพระเจ้าก็ตามสามีไปอะค่ะ ตอนนั้นที่สามีไม่สบายใช่ไหมไม่เป็นมะเร็งที่เขา ไม่สบายมีการผ่าตัดที่กะโหลกมะเร็งไปที่กะโหลกศีรษะ ก็ไปผ่าตัด แล้วตัวเขาเองก็อธิษฐานกับพระเจ้า ถ้าเขาหายแล้วเขาจะมารับใช้พระเจ้า ก็ในขณะที่เขา ถูกผ่าตัดหรือว่าสลบไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะเขาก็อธิษฐานกับพระเจ้า ทีนี้ เหมือนกับว่าหมอก็บอกว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่รอดแค่ 1% เท่านั้น ที่เขาจะรอดชีวิตก็ขอบคุณพระเจ้าตรงนั้นด้วยว่า พระเจ้าได้ช่วยเขาให้กลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในการผ่าตัดที่กะโหลกศีรษะนะคะแล้ว ก็ปักใจเชื่อเลยว่าพระเจ้ามีฤทธิ์เดชสามารถที่จะช่วยให้เรามีชีวิตใหม่กับพระเจ้าได้อะค่ะ หลังจากที่มาเชื่อได้ ประมาณสัก 2-3 ปีแล้วเขาก็ ไม่สบายอีกเพราะว่ามะเร็งได้ลามไปที่ปอดที่ตับที่กระดูก แล้วก็ ทำให้เขา ไปอยู่กับพระเจ้า แล้วนี้เราก็มาโฟกัสใหม่ว่าเรา หันมาดูตัวเองว่าเรา เชื่อพระเจ้าจริงไหมเชื่อพระเจ้าด้วยอะไรด้วยสาเหตุอะไรก็หันมาอ่านพระคัมภีร์ตั้งใจอ่านพระคัมภีร์มากขึ้น มุ่งมั่นที่จะแสวงหาพระเจ้ามากขึ้นแสวงหาพระคำพระเจ้ามากขึ้นเพราะสิ่งที่เราจุดเปลี่ยนของชีวิตเรานี้เป็นพระคำของพระเจ้าเป็น ถ้อยคำของพระเจ้ามากกว่าเราก็เลยมาหันมาโฟกัสเรื่องนี้ กับชีวิตใหม่เปลี่ยนชีวิตตัวเองเปลี่ยนความรู้สึกตัวเอง ใหม่มาเริ่มต้นกับพระเจ้าให้ดีขึ้นนะคะ การที่เรามาเชื่อพระเจ้านี่มันสามารถที่จะเปลี่ยนความ รู้สึกในใจเราเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างภายในจิตใจเราหลังจากที่เราเดิมทีเราก็เป็นคนใจร้อน ไม่ยอมใครมุทะลุ ดุดันอะไรอย่างนี้แต่ว่าพระคำของพระเจ้าทำให้เราเปลี่ยนหลายๆอย่างเปลี่ยนความนึกคิดเปลี่ยนความรู้สึกของเราเปลี่ยนการ ให้เราที่จะให้อภัยคนอื่นได้ แม้แต่ว่าเราจะถูกข่มเหงแม้ว่าจะถูกกลั่นแกล้ง ด้วยความที่เรามีพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์อยู่ในใจเรา มันก็เลยทำให้เราเปลี่ยนจากสถานะเดิมมาเป็นสถานะที่เป็นลูกของพระเจ้าค่ะ ในตอนแรกก็ไม่ได้มีนิมิตอะไรชัดเจนเนาะ เพียงแต่ว่าเราต้องการศึกษาพระคำของพระเจ้า ให้มันดีกว่าชีวิตเดิมๆที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็ อยากจะศึกษาพระคำอยากจะมาเรียนรู้พระคำให้มากขึ้นก็มีนิมิตอยากที่จะไป บุกเบิกที่ในหมู่บ้าน ที่ข้าพเจ้าอยู่นะคะที่หมู่บ้านพฤกษาเพราะเราก็อธิษฐานมาได้ระยะหนึ่งแล้วว่าเราจะไปบุกเบิกที่นั่นเป็นพิเศษเพราะว่า มีผู้คนที่หลงหายไปอยู่ที่นั่นอีกหลายๆคนที่เขายังไม่ได้รับความสว่างจาก พระเจ้าเนาะอยู่ในชีวิตเดิมๆของเขาเนี่ยก็อยากให้ผู้คนเหล่านั้นที่จะได้รับความรอดและมีชีวิตนิรันดร์อยู่กับพระเจ้าด้วยค่ะ ก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะ ในชาวไทยหรือว่าพี่น้องของข้าพเจ้าที่ได้รับฟัง อยู่ณตอนนี้นะคะว่าพระเจ้าพระเยซูเท่านั้นที่จะช่วยให้ท่านนะ มีชีวิตรอดจากความผิดบาปทั้งหลายทั้งหมดที่เราทำให้พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราดีกว่า เพราะว่าเราจะได้มีสันติสุขและมีอะไรอีกมากมายที่พระเจ้าจะประทานให้กับเราสิ่งสำคัญที่สุดคือเรามีชีวิตนิรันดร์อยู่กับพระเจ้าค่ะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนค่ะ